คำสั่งยุทธการระดับหมวดปืนเล็กในการตั้งรับ สถานการณ์ กำลังฝ่ายข้าศึก ข้าศึกเป็นกำลังจากกองพันเคลื่อนที่เร็วที่ 15 มีกำลังหนึ่งกองร้อย กำลังหยุดหน่วยเพื่อเตรียมกำลังปฏิบัติการอยู่บริเวณพิกัด QR 337850 มีขวัญดี สิ่งบอกเหตุ คาดว่ากองกำลังส่วนนี้จะทำการเข้าตีต่อแนวตั้งรับฝ่ายเราในไม่ช้านี้ กำลังฝ่ายเรา ร้อยอาวุธเบาที่ 2 ตั้งรับใน 25 16:00 พฤษภาคม 64 ตั้งแต่พิกัด QR 330812 ถึงพิกัด QR 358836 หมวดปืนเล็กที่ 2 ตั้งรับใน 25 16:00 พฤษภาคม 64 ทางด้านซ้ายของกองร้อย หมวดปืนเล็กที่ 3 เป็นหมวดหนุน ตั้งรับใน 25 16:00 พฤษภาคม 64 จากพิกัด QR 346805 ถึงพิกัด QR 361819 หมวด ค 60 ช่วยส่วนรวม ตั้งยิงในพื้นที่ของหมวดหนุน บริเวณพิกัด QR 355810 หน่วยแยกและหน่วยสมทบไม่มี ภารกิจ หมวดปืนเล็กที่ 1 ตั้งรับใน 25 16:00 พฤษภาคม 64 จากพิกัด QR 345827 ถึงพิกัด QR 358836 เพื่อยับยั้ง ผลักดัน ต้านทาน และทำลายกองกำลังติดอาวุธ มิให้ผ่านเข้ามาในแนวตั้งรับของฝ่ายเราได้ การปฏิบัติ แนวความคิดในการปฏิบัติ เจตนารมณ์ของผู้บังคับบัญชาต้องการใช้อำนาจการยิง และประสิทธิภาพของการลาดตระเวนระวังป้องกัน ในการขับไล่และทำลายกองกำลังส่วนนี้ให้ออกนอกพื้นที่ของฝ่ายเรา กลยุทธ์ หมวดปืนเล็กทำการตั้งรับ โดยวางกำลังสามหมู่ปืนเล็กเคียงกัน จากด้านซ้ายของหมวดไปทางด้านขวา หมู่ปืนเล็กที่ 1 2 และ 3 ตามลำดับ หมู่ปืนกลตั้งยิงในพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่ 3 การยิง ลำดับความเร่งด่วนในการยิง มอบให้หมู่ปืนเล็กที่ 1 2 และ 3 ตามลำดับ หมู่ปืนเล็กที่ 1 วางกำลังตั้งรับจากพิกัด QR 346827 ถึงพิกัด QR 349829 หมู่ปืนเล็กที่ 2 วางกำลังตั้งรับจากพิกัด QR 349829 ถึงพิกัด QR 353833 หมู่ปืนเล็กที่ 3 วางกำลังตั้งรับจากพิกัด QR 353833 ถึงพิกัด QR 358836 หมู่ปืนกลตั้งยิงในพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่ 3 บริเวณพิกัด QR 358836 เครื่องยิงจรวดต่อสู้รถถัง ตั้งยิงขั้นต้นบริเวณพิกัด QR 346827 คำแนะนำในการประสาน ทุกหมู่พร้อมต้านทานข้าศึกใน 25 16:00 พฤษภาคม 64 ลำดับความเร่งด่วนของงานในการตั้งรับ หมู่ปืนเล็กจัดส่วนระวังป้องกันเฉพาะบริเวณหมู่ละหนึ่งแห่ง ห่างจากขอบหน้าพื้นที่การรบ ในระยะยิงหวังผลของปืนเล็ก นำอาวุธเข้าที่ตั้งและมอบเขตการยิง ถากฐานพื้นยิง ตรวจการเมื่อหาระยะยิงต่อเป้าหมายที่อาจเกิดขึ้นได้ พรางอาวุธ ยุทโธปกรณ์ และหลุมบุคคล จัดทำแผ่นจดระยะและแผ่นกรอและแผ่นการยิงของหมู่ ดัดแปลงที่มั่นเพื่อความมั่นคงและแข็งแรงอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา รายงานทันทีที่พบเห็นข้าศึกในพื้นที่การรบ การช่วยรบ การส่งกำลัง การรับประทานอาหารปฏิบัติตามรพจของหน่วย ตำบลจ่ายอาหารของกองร้อยอยู่บริเวณพิกัด QR 353807 ตำบลจ่ายกระสุนของกองร้อยอยู่บริเวณพิกัด QR 354807 การส่งกลับสายแพทย์ ที่ปฐมพยาบาลของกองร้อยอยู่บริเวณพิกัด QR 354807 การบังคับบัญชาและการสื่อสาร การบังคับบัญชา ที่บังคับการกองร้อยอยู่บริเวณพิกัด QR 354807 ตรวจการหมวดอยู่บริเวณพิกัด QR 355827 ในระหว่างปฏิบัติการตั้งรับ หากผู้บังคับหมวดไม่อยู่ หรือไม่สามารถควบคุมบังคับบัญชาหมวดได้ ขอมอบการบังคับบัญชาให้กับรองผู้บังคับหมวด ผู้บังคับหมู่ปืนกล ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่ 1 2 3 ปฏิบัติหน้าที่แทนตามลำดับ การสื่อสาร นปสฉบับปัจจุบันมีผลบังคับใช้ สัญญาณฉุกเฉิน ใช้นกหวีดยาว 3 ครั้ง เลิกฉุกเฉิน ใช้นกหวีดยาว 1 ครั้ง สัญญาณยิงฉากป้องกันขั้นสุดท้าย ใช้พลุสีแดง 1 ช่อ สัญญาณหยุดยิง ใช้พลุสีเขียว 1 ช่อ สัญญาณบอกฝ่าย ผ้าขาวผูกต้นแขนซ้าย สัญญาณผ่าน ตั้งแต่ 24 18:00 พฤษภาคม 64 ถึง 25 18:00 พฤษภาคม 64 ถามวิหารแดง ตอบพรหมณี มีใครสงสัยอะไรบ้าง ถ้าไม่มีใครสงสัย ขณะนี้เวลา 10:00 ขอบคุณครับ